เขาจะเอาหญ้าไปมอบให้เอานี่คุณเลิกกินข้าวซะแล้วคุณก็กินหญ้าแทน นี่มันคุยกันถึงขนาดนั้นนะครับ ด้อมส้มทั้งหลายนี่เขาไม่เอาไว้นะ เขาจะเอาหญ้าไปมอบให้ หญ้าไปมอบให้ หัวหน้าพรรคหญ้าไปมอบให้เลขาธิการพรรคหญ้าไปมอบให้พวกสสในพรรคทั้งหลายว่าเอานี่คุณเลิกกินข้าวซะแล้วคุณก็ กินหญ้าแทน นี่มันคุยกันถึงขนาดนั้นนะครับ ด้อมส้มทั้งหลายนี่ เขาไม่เอาไว้นะ ดังนั้นผมก็รู้ว่า พรรคก้าวไกลเองก็ดี หัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคผู้นำในพรรคสสในพรรคเนี่ยก็คงรู้นะครับว่าอารมณ์ของประชาชนเป็นยังไงและก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกหลอกถูกล่อถูกลวงสุดท้าย ก็จะถูกเขาฆ่าตาย ท่านทั้งหลายครับ เมื่อมาถึงจุดนี้ มันจึงไม่มีโอกาส ที่จะเป็นไปได้เลยที่เศรษฐาทวีสิน จะได้รับการโหวต ให้เป็นนายกรัฐมนตรี ก้าวไกลก็ไม่ออก เพื่อไทยก็ไม่กล้า แถลงถีบพรรคก้าวไกล ตอนนี้ยังอยู่แค่สองเชิงนะครับ สร้างกระแสบีบให้ก้าวไกลประกาศถอนตัวเอง กับที่สอง เป็นทางบังคับ พรรคเพื่อไทยต้องยอมกลายเป็นผู้ร้ายปล้นฆ่า ประกาศแถลงการ ถอนตัวจาก MOU 8 พรรค หรือแถลงการถีบพรรคก้าวไกลออกจากพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล เหลือแนวทางอยู่สองทาง ถ้าแนวทางที่หนึ่ง พรรคก้าวไกลไม่ยอม ที่จะแถลงถอนตัว ก็ไม่มีทางที่เศรษฐาทวีสินจะได้คะแนนถึง375ถ้าแนวทางที่สอง เพื่อไทยประกาศหนีออกจาก MOU 8 พรรค หรือประกาศถีบก้าวไกลออกจากพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ก็จะสูญเสีย เสียงสนับสนุนจากพรรคก้าวไกล150 เสียงแบบถาวร เพราะสสจังหวัดนนทบุรีเขาวางหลักไว้แล้วไง ออกมาเปิดเผยก่อนแล้วพูดง่ายๆก็คือแสดง เจตนารมณ์ว่าถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากล ไม่โหวต จะโหวตนายกคนเดียวคือพิธา ท่านทั้งหลายครับคนอื่นไม่สน โนสนโนแคร์ ถ้าเพื่อไทย เลือกทางที่สอง ที่พรรคก้าวไกลออก สูญเสียสส150เสียง จากการโหวตสนับสนุน แล้วจะหา150เสียงที่ไหน มาทดแทน พรรคก้าวไกล ท่านทั้งหลายคิดตามเลยนะครับ สูญเสียไป150เสียง เพราะคุณพิธานี่ถูกพักการทำหน้าที่สส150เสียงไม่โหวตคุณเศรษฐา หรือแม้กระทั่งไม่โหวตคุณอุ๊งอิ๊งชินวัตร แล้วพรรคเพื่อไทยจะหา150เสียงจากไหน มาทดแทนเสียงของพรรคก้าวไกล ในความเป็นจริงทางการเมืองวันนี้ เรื่องของคุณเศรษฐาทวีสิน จะถูกชำแหละ ในที่ประชุมรัฐสภาอยู่สองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็คือการมีส่วนร่วม สนับสนุนให้เกิดการโกงภาษี จากการซื้อที่ดินบริเวณหลังสวน ในฐานะที่คุณเศรษฐาเป็นกรรมการผู้บริหาร บริษัทที่เข้าไปมีส่วนร่วม ในการซื้อที่ดินดังกล่าว เรื่องนี้จะชำแหละกันในที่ประชุม รัฐสภา เอาแบบเละตุ้มเป๊ะนะครับเดี๋ยวคุณพี่ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์เปิดหัวเรื่อง ข้อมูลทั้งหมดตอนนี้ อยู่ในมือของสมาชิกวุฒิสภาเรียบร้อย เรื่องที่สองที่คุณเศรษฐา จะต้องเจอในที่ประชุมรัฐสภาก็คือ การ ยืนยันว่าให้แก้ กฎหมายอาญามาตรา 112 และกำลังมีเสียงเรียกร้อง ให้คุณเศรษฐาทวีสินและอุ๊งอิ๊งชินวัตร พร้อมกับ นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดช ทำเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษ ทำที่พรรคก็ได้ เสียงเรียกร้องตอนนี้กำลังมากดมาที่เศรษฐาทวีสิน กดมาที่อุ๊งอิ๊งชินวัตรและแถมท้าย ด้วยสายตรงบ้านจันทร์ส่องหล้าและสายตรงอดีตนายกทักษิณก็คือคุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริยเดช ก็คือเพื่อนของคุณภูมิธรรมนั่นแหละครับ นี่คือเกมที่เขาตั้งหลักในการสกัดกั้น ดังนั้นถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยถีบพรรคก้าวไกลออก สมาชิกวุฒิสภายังติดใจคุณเศรษฐาอยู่2ประเด็น ประเด็นเรื่องมีส่วนร่วมในการโกงภาษี กับประเด็นเรื่องแก้ กฎหมายอาญามาตรา 112 ท่านคิดว่า สมาชิกวุฒิสภาจะมาเลือกคุณเศรษฐาเกิน150เสียงแทนพรรค ก้าวไกลที่ไม่เลือกคุณเศรษฐาไหมครับ นี่ถามกันตรงๆ เพราะถ้าสูญเสียคะแนนจาก พรรคก้าวไกล150เสียงไปมันก็ต้องได้เสียงมาเพิ่ม และเสียงนั้นก็ต้องมาจากสมาชิกวุฒิสภา เพราะ สูตรตั้งรัฐบาลเขามีแค่เพื่อไทย ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์16เสียง ชาติไทยพัฒนา ชาติพัฒนากล้า มันรวมแล้วแค่260กว่าเสียง มันยังไม่ถึง375ดังนั้นมันต้องได้เสียงจากใครครับ ถ้าจากผู้แทนราษฎรด้วยกันมันก็ต้องเอาเสียงจากพรรคพลังประชารัฐ มันก็ต้องเอาเสียงจาก รวมไทยสร้างชาติ สองพรรคนี้ยังไม่พอนะครับ สองพรรคนี้รวมกันแค่76แต่มันต้องการเป็นร้อยอ่ะร้อยเศษๆด้วยซ้ำ ดังนั้นก็ต้องได้สมาชิกวุฒิสภาอีกไม่ต่ำกว่า60คน60คนนะ แล้วท่านเชื่อหรือครับว่า ถ้าสมาชิกวุฒิสภา ตั้งป้อมจะเอ็กซเรย์คุณสมบัติของคุณเศรษฐา หนักกว่าคุณสมบัติของพิธาพิธามีเรื่องเดียวเรื่อง112ไอ้เรื่อง หุ้นนั้นเนี่ย แทบจะไม่เอามาพูดกันด้วยซ้ำพูดคนเดียว ประพันธ์คูณมีส่วนคนอื่นซัดแต่เรื่อง112ท่านทั้งหลายครับ แต่วันนี้ สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเตรียมจ้อง จะขย่ำคุณเศรษฐา ก็ต้องยืนยันนะครับว่า สมาชิกวุฒิสภานั้นเขากำหนดตัวไว้และส่วนใหญ่เป็นคนที่ต่อต้านระบอบทักษิณ ไม่ใช่ต่อต้านพรรคอนาคตใหม่นะครับเพราะพรรคอนาคตใหม่เกิดที่หลัง เขากำหนดตัวคนจะเป็นสมาชิกวุฒิสภาก่อนที่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจะประกาศรวบรวมไพร่พลจัดตั้งพรรคอนาคตใหม่ ดังนั้นสมาชิกวุฒิสภาเขาคือกลุ่มคนที่ต้องการ ทำภารกิจสำคัญที่สุด นั่นคือการต่อต้าน ระบอบทักษิณ ซึ่งท่านทั้งหลายก็รู้อยู่แล้วว่าระบอบทักษิณคืออะไร